สวัสดีครับ EP ที่ 2 กับไอ้เปามาหนีเที่ยวครับ วันนี้เรามางานบวชพระเสี่ยน๊อตกันดีอันนี้คือเสี่ยริโอครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านผือ ตำบลพระลับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ตอนนี้เรายังหาเพื่อนเราไม่เจอนะ ก็คือ
หมูติดอยู่ในรถ
ฮะ
เอ็นมาหมูที่ในรถ
เราบแมน เรากำลังตามหาพระเสี่ยน๊อตอยู่ว่าเป็นยังไง นี่น้ำเย็นๆชื่นใจเนาะ
อันนี้มาจากไหน
มาจากร้อยเอ็ดหมู่ผมบวช
บอกเพื่อนมากินนะลูกนะได้ที่เกียรติมานะคะ
สาธุครับ
บอกเพื่อนๆมาทานนะคะ ของฟรีอยู่ข้างหลัง
ถ้าไม่มีที่พักก็ไปฮักวิวนะคะ
ไม่มีที่พักไปฮักวิววันนี้เต็ม
วันนี้เต็มนะคะ
นี่
วันนี้เต็มค่ะ
วันนี้เต็มแล้วค่ะ
โอ้วันนี้เต็ม
วันนี้เต็ม
เลยนะคะ
แต่ถ้าโอกาสหน้ามีเชิญนะคะ
ฮักวิวบ้านสวนนี่
ฮักวิวบ้านสวนติดเลี่ยงเมืองนะคะ
ทางเรียกเมืองขอนแก่นนี่จ้ะ
ถนนเลี่ยงเมืองเลย
เส้นบายพาสครับ ขอบคุณครับ อนุโมทนาครับ
กันเลย เพื่อให้เกิดความเจริญ ความรุ่งเรือง ในพระพุทธศาสนา
บรรยากาศเวลาตอนนี้ก็ถือว่าร้อนอบอ้าวไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ พวกเรามาเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาแห่กันหรือยัง ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่ ด้านในศาลานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรารอไปดูเรื่อยๆนะครับ มาได้แป๊บหนึ่งครับก็มาช่วยชาวบ้าน ยกโต๊ะขนของเอาอนุโมทนาบุญกับเจ้าของ <laughs> โอ้ยแข็งขันเลย บ่ต้องเปลี่ยนดอกไก่ฮ้อนเลยเนี่ย เอา จัดเขาอีกจัดเขาอีกไก่ที่บ่เป็นแต่เมื่อยแล้วนี่ใส่เสืออภิชาติฟาร์มเนี่ยเขาแข็งแรงเนี่ย เอ้ยพวกเจ้านี่แข็งขันเนาะ <laughs> ไอ้เสืออภิชาติฟาร์มหมดเลยเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์ในวัดตาลเลียงนะครับ บ้านผือตำบลพระลับ โอ้โหสวยงามมากนะ เป็นผมเห็นโบสถ์มาหลายวัดหลายที่แล้วผมรู้สึกว่า โบสถ์วัดที่เนี่ย สวยงามมากนะฮะ อันนี้เงินได้มาจากเขาย่างอ้อมนี่บ่
พระเจ้าท่านยางครับยางออกบ้านครับ
อ๋อเขาสิย่างอ้อมบ้านอีกกันวะ
เขายังเอามาอาจารย์แล้ว
โอ้อันนี้เขาสิย่างอ้อมนี่มันว่าบาทเนี่ยเขาสิว่านเงินอีกว่าบาท โอ้ย <laughs> มีคนมาแย่งสุดหลายได้บาทเนี่ยคนมาหลายเลยเนี่ย
เหยียบเอาเลยค่ะ
โอ้ย นักล่าเหรียญ
สวัสดีครับผมมางานน็อตเอ้ยงานนาคน็อตครับผม นี่เพื่อนผมครับ
ตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มมา1คนนะครับคือเสียบอล
ไปผสมมาครับ
บอล
กำลัง
มือนี่เขาสาวหน่อยเอ้ยมือการผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาแกงมาใส่ไงอันนี้
เป็นไง เสียบอล โอ้บอลขึ้นเหรอเนี่ย อีหลีอ่ะ
เดี๋ยวรอเสียนาคบอลเสียนาคน็อตบวชก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปล่าท้าผีกัน
เมื่อไรจะสึก
โอ้ย ล้มเพื่อนเลย โอ้ย บาด
ลงมาแรงมึงมาลำ
ซื้อมาเลย
เด็กเลย
มือจังบวชไม่กันเลยหรอก ตอนนี้นี่ที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยแสดงตอนนี้คือบวชเณรแล้ว แม่นบ่พ่อตา
แม่น บวชครั้งละสามองค์
คือบวชครั้งละ3 องค์ตอนนี้เป็นเณรอยู่เสร็จแล้วก็ขึ้นไปทีละ3 องค์ขึ้นไปบนโบสถ์ก็จะเป็นบวชพระ
ครับ
นี่ครับพิธี ศาสนา นี่คือผลประกอบการ ธุรกิจ นักขุดเหรียญที่แท้ทรู โอ้ย อันนี้ได้จักบาทเนี่ยได้จักบาท
โมโหครับยังมานับ
ยังบ่ฮู้ยังบ่นับอันนี้ได้จักบาทเนี่ย
ร้อยอาหาร162 บาทมานับลงนี้
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งรอ พระน็อต ลงมาจากอุโบสถหลังจากบวชพระแล้ว แต่ว่าตอนนี้ น่าจะ พิธียังไม่แล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรานั่งรอต่อไปนะ ใช่ไหมครับ เสี่ยบอล
ใช่แล้วครับ
อันนี้ว่าที่นายร้อย คุณนายเนี่ย เป็นนักบัญชีเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ นะครับ นั่งรอไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าคนก็เริ่มทยอยกลับกันหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรารอกันไปเรื่อยๆนะครับ รอ เพื่อนเรานะ นี่น่าจะกำลังรอ พระลงมาอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ เรารอพระลงมาจากศาลาอยู่ค่ะทุกคน สู้ๆค่ะ
เลย โทรหาไอ้ กิจดิ มีปะ โทรหาจอยดิ
ตอนนี้ก็กำลังบวชอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสวดทำพิธีต่างๆนะ แต่ว่ารู้สึกว่าฟ้าฝนเนี่ย เริ่มครึ้มเริ่มอะไรแล้ว แล้วก็ลมแรงแล้วนะฮะ ถ้าอยู่ข้างบนทุกท่านจะเห็นนะ แต่ว่ามุมนี้สวยนะ โบสถ์รับไว้ในความคิดฮอด เคลียร์อ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอ โยนเหรียญแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อมาดิ เฮ้ยพานอดพานอด พานอดเอ้ยพานอดเอ้ยพานอดเอ้ย โอ้ตอนนี้โยนเหรียญแล้วครับพี่น้องครับ จากบุญบารมีพระนอดพระนอดเอ้ย พระเสี่ยน็อตลงมาแล้วนี่โอ้ย สาธุเด้อพระน็อตเอ้ย สุดยอดครับน่า นับถือเลื่อมใสนะครับ ตอนนี้ พระน็อตนะครับกำลังถ่ายรูป กับ ญาติ พี่น้องของเขานะครับ นี่คือทีมเรานะฮะนี่ นี่คือทีมเรา ทักทายเนี่ยเสีย
ครับผมครับ
นี่คือทีมเรานะครับ โอ้ย ดังเลยแยกวงเลยเนาะ ดังเลยแยกวงเลยครับ เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้นะครับเดี๋ยวรอชมรูปภาพสวยๆจากพระน็อตนะครับ อนุโมทนากับพระน็อตด้วยนะครับ
ทุกคนคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเสร็จสิ้น
กูว่าไปแล้ว
เสร็จสิ้นภารกิจที่เรามายินดีกับเพื่อนตอนนี้ก็
พระน็อต
เป็นพระน็อตไปแล้วทุกคนต่อไปเราจะไปกินหมูกระทะในเมืองขอนแก่นนะคะทุกคนหมูกระทะเราจะไปกินร้านไหนจะดียังไงบ้างติดตามชมได้ที่ช่อง
ไอ้เปามานีเที่ยวนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย